ได้มีการฝากฝังอะไรถึงคุณนิพิฏฐ์ที่จะไปร่วมงาน
ก็มาลานะครับ ก็ บอกคุณนิพิฏฐ์ว่าพรรคพวกเขาก็ฝากมาให้ ช่วย ขอร้องให้อยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เข้าใจเพราะว่า คุณนิพิฏฐ์ก็ได้แถลงไปหลายครั้งแล้ว ก็อวยพรให้ ไปอยู่ที่ไหนก็ให้ไปดี แล้วก็ให้ยึดแนวทางที่ เราทำงานด้วยความ ซื่อตรงสุจริต การเมืองระบบไม่ซื้อเสียงที่เราทำมา ตลอดร่วมกันตลอดเวลาคุณนิพิฏฐ์ก็รู้ดีแล้วก็ โดยส่วนตัวนะครับก็ต้องเรียนว่าก็เสียดาย เพราะว่าคุณนิพิฏฐ์เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน เพื่อส่วนรวมแล้วก็เป็นคนตรง ยึดมั่นในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ผมก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยมันก็คง ต้องยึดในสิ่งที่เราปฏิบัติมา แต่ก็สำคัญก็คือว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เป็นพรรคที่ให้โอกาสพวกเรา เราเป็นนักการเมืองธรรมดาธรรมดาไม่มีพื้นฐานยิ่งใหญ่มาจากไหน แต่ว่าพรรคนี้ให้โอกาส นั้นคนที่มาอยู่พรรคนี้คุณนิพิฏฐ์ก็จะรู้ว่าใครจะเป็นอะไรไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว รัฐมนตรีคลังแต่ละคนของพรรคเนี่ย ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว ไอ้คนที่พูดถึงนี้ ท่านโพธิพงษ์ล่ำซำเมื่อตอนที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านพ้นตำแหน่งแล้วท่านบอกว่าท่านไม่เคยรู้เลยว่าการเป็นรัฐมนตรีนี้ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว ผมยังเคยบอกท่านว่าอย่าว่าแต่ท่านเลย รัฐมนตรีคลังท่านธารินทร์ท่านสุประชัยเหล่านี้ไม่เคยต้องจ่ายเงินเพราะว่าพรรคให้โอกาสเพราะฉะนั้นคนที่มาในพรรคนี้ก็ต้องใช้โอกาสที่มีโอกาสทำงานให้ประชาชนด้วยความซื่อตรงด้วยความสุจริตเพราะฉะนั้น เกียรติภูมิของพรรคในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นอันหนึ่งที่คุณนิพิฏฐ์จะต้อง ปฏิบัติต่อไปนะฮะก็ให้กำลังใจในการไปทำงานการเมืองในวันข้างหน้านะครับ
การเสียพี่นิพิฏฐ์ไปนี่เท่ากับว่าเสียมือกฎหมายสำคัญของพรรคเลยไหมคะ
ก็เขาต้องถือว่าบุคคลสำคัญคนหนึ่งไปครับก็ต้องยอมรับความเป็นจริงแต่ว่าในเรื่องความคิด ทางการเมืองความ ตัดสินใจนั้นผมก็รู้ว่าผมไม่ง่ายนักนะครับที่จะออกไปอยู่มาตั้ง ค่อนชีวิตนั้นนะครับก็ ผมก็คิดว่าคงจะไปรับยับยั้งอะไรท่านไม่ได้แต่ว่าถ้าท่านมีโอกาสเอาที่ผมเรียนเนี่ยเอาแนวปฏิบัติที่เราทำมา มองการเมืองในทางสุจริตเนี่ยก็เชื่อว่าไปอยู่ที่ไหนก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับ
เรียกคุยกรรมการบริหารพรรคเพื่อปรับความเข้าใจกันเพื่อป้องกันไม่ให้มีคนเก่าลาออกไปอีกไหมครับ
คือปกติจะมี กรรมการบริหารอยู่แล้วนะครับปกตินี่ผมก็ไม่ได้ไปมีส่วนในกรรมการบริหาร แต่ว่าแต่ละคนในพรรคนี่ส่วนใหญ่เราก็ผูกพันกันมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าคนเหล่านี้เข้ามาเมื่อตอนช่วง ยุคสมัยที่ผม ยังดูแลเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้บ้างเป็นหัวหน้าพรรคบ้างอยู่ก็ได้ร่วมงานกันมาตั้งแต่ต้นเรียนว่ากว่าจะสร้างคนได้สักคนเนี่ยก็ไม่ง่ายนะ คนที่เข้ามาก็มากแต่ว่าจะสร้างคนที่โดดเด่นเก่งสักคนหนึ่งแล้วก็เป็นกำลังให้กับพรรคยาวนานเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเวลาสูญเสียคนเหล่านี้ไปก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ให้กำลังใจกับคุณนิพิฏฐ์แล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่ยังอยู่ที่ตั้งใจทำงานครับ
ทำอะไรเยอะแยะประโยชน์ ผมไปลาท่านชวนก่อนนะครับเดินลงมา
ท่านครับแล้วเดี๋ยวขอรูปตอนลงขึ้นมาตอนลงมาได้ไหม
ได้ได้ได้ ได้ครับใช่ใช่ใช่
ตอนลงมาพูดตรงนี้ก็ได้
ใช่คือพูดอะไรตอนนี้ก็น่าเกลียดนะต้อง
ไม่
ไปลาท่านก่อน
ขอท่านชวนลงมาตรงนี้ได้ไหมครับ
โอ้ไม่คงผมไม่กล้า
ตอนที่คุยเสร็จแล้วอะ
<laughs> ท่านคงไม่ลงมามั้งท่านคงให้ผมลงมาก่อน
เหรอไม่นั้นพี่เอามือถือถ่ายให้ก็ได้ตอนที่พี่อยู่ข้างใน
ครับ
ให้ใครถ่ายให้ก็ได้แล้วเดี๋ยวมา
เดี๋ยวดูน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
เพราะเมื่อกี้ขอท่านก็ไม่ให้
เดี๋ยวให้
ได้ไหมได้ไหม
ท่านไม่ให้
นะ
ไปแล้วก็ให้ท่านส่งพี่ตรงนี้
เดี๋ยวผมใช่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 ผมไปลาท่านก่อน
วันนั้นพี่
ขาลงนะคะ
นิพิษ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวรอพี่นิพิฏฐ์ขาลงเหมือนลุงชวนเขาจะลงมาด้วย
ตอนนี้ขาลงอยู่แล้วตอนนี้ขาลงอยู่แล้ว
อาจารย์ ไม่ใช่ขาตอนลงนะ
<laughs>
พี่นิพิฏฐ์ครับ
ครับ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 
นะครับ นานตามสมควรแล้วว่าต้นเดือน ธันวาเนี่ยผมจะ มากราบลาท่านชวนนะครับ แล้วก็ ยื่นหนังสือลาออกนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสลาท่านชวนกราบพระแม่ธรณีบีบมวยผม